มันคลุ้มคลั่งหลายแล้วครับ หรือว่าผู้ป่วยคลุ้มคลั่งครับ มาเบิ่งเอาเด้อครับ ผู้เสพคือผู้ป่วยนี่
ไอ้เสีย พยานเสีย ขี่รถข่อยหนีนั่นน่ะ
ตำรวจแตกบึ้มเลย แม่งไปเฮา
ไป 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 ไป
อย่าหนี มันฟันถืกผู้เดียวเท่านั้นละ
ว่าไป
แอดแล่น
โอ้ย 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 มันแล่นลงท่งแล้วเนี่ย
ผมกันลง
เฮ้ย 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 แล่นไปใกล้ๆ เพื่อนนะ
ย่างเข้าไป ย่างไปแล้ว บ่มีอาวุธบ่มีหยัง ย่างไปแล้วขึ้นมัน